สำหรับเพื่อนๆที่ใช้สมาร์ทโฟน
กดติดตามพวกเราได้ที่ปุ่มนี้เลยนะคะ
แล้วอย่าลืม
กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะ
ว้าตายแล้ว Wonder Woman กับ Supergirl สู้กันเอง ถูกใจฉันจริงๆเลย Wonder Woman บังอาจมากที่มาเป็นศัตรูกับฉัน Harley Quinn ตายซะเถอะ เอ้ยติดอะไรวะเนี่ย โอ้โห เราจะฆ่า Wonder Woman ทีนึงเนี่ยมันต้องเป็นอย่างนี้ทุกอย่างเลยนี่ ซุปเปอร์เกิร์ล อุ๊ย Supergirl ก็จะมาช่วยปราบผู้ร้ายให้ไงคะนู่นไงคะ คนนิสัยไม่ดีนอนอยู่นู่นไม่ใช่คนไม่ดีนะ Wonder Woman อาหารที่เป็นคนไม่ดี คนนิสัยไม่ดีขโมยเงินจากธนาคาร
เธอว่าใครเป็นโจรนะ Harley Quinn
Wonder Woman ฉันฉันฉันไม่ได้ตั้งใจอะฉันล้อเล่นเฉยๆฉันแสดงหนังอะอะไรอย่างนี้ นี่ปล่อยฉันออกไปเดี๋ยวนี้นะ ปล่อยฉันออกไป คิดเหรอว่าจะจับฉันได้นานแค่ไหนน่ะ ยังไงพรรคพวกฉันก็ต้องมาช่วยฉันอยู่แล้ว เฮ้ยวันนั่นดิวีว่ากับคนคู่ตรงนั้นนะ วาวาไม่นะวาวา ไม่นะวาวา